ไอ้ท่วงสถาปนาอยุธยาตั้งกับกรุงอโยธยามาแล้วตั้งแต่สมัยกรุงอยุธยาเนี่ยนะ คือละโว้กับสุพรรณเนี่ยเขาจะมายึดครองพื้นที่ ละโว้เนี่ยอยู่ทางด้านทิศตะวันออกสุพรรณเนี่ยอยู่ทางด้านทิศตะวันตก
อืม
มาคุมต้องการที่จะคุมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ร่วมกันสถาปนาอโยธยาศรีรามเทพนี้ขึ้นมา และต่อไปมันก็จะต่อเนื่องไปถึงกรุงศรีอยุธยานะฮะ
อืม
เมื่อพระรามาธิบดีเป็นกษัตริย์ที่กรุงศรีอยุธยาพระรามาธิบดีเนี่ยที่สถาปนากรุงศรีอยุธยาเนี่ย เดิมทีก็ครองอยู่อโยธยาศรีรามเทพ
อืม
แล้วเกิดโรคระบาดก็เลยย้ายศูนย์กลางเนี่ยมาตั้งอยู่ทางที่เป็นอยุธยาปัจจุบันที่เกาะเมืองนะฮะ
ครับ
ให้ให้เข้าใจกันตามนี้ก่อนว่า ครั้งนั้นเนี่ย สุพรรณภูมิเนี่ยพะงั่วก็ไปร่วมด้วยร่วมสถาปนาเมืองด้วย แต่สุพรรณก็พะงั่วไม่ได้ประทับอยู่ที่นี่เพราะยังไม่ได้เป็นกษัตริย์ที่นี่ เมื่อ สมเด็จพระรามาธิบดีสวรรคต พะงั่วก็คิดว่าเขาจะต้องมาครองราชสมบัติสืบต่อจากรามาธิบดีแต่ปรากฏไม่ใช่ราเมศวรมายึดไว้ก่อนเพราะราเมศวรอยู่กับรามาธิบดีอยู่แล้ว
อืม ครับ
ทั้งนั้นทำให้พะงั่วเนี่ยก็ยกทัพจาก สุพรรณ มายึดอยุธยาแล้วก็ไล่ราเมศวรเนี่ยกลับไปอยู่ละโว ตามเดิมถิ่นเดิมของราเมศวรอยู่ที่นั่นใช่ไหมฮะ ไอเนี่ยคือการช่วงชิงอำนาจซึ่งกันและกัน
ครับ
พอพะงั่วสวรรคต ทางพะงั่วก็จะให้โอรสเนี่ยมาครองราชย์ที่อยุธยาชื่อทองจันทร์หรือในเอกสารบางเล่มเรียกทองลัน
อืม
ราเมศวรอยู่ละโว้บอกเฮ้ยของกู ยกทัพไปเลยจับทองจันทร์ประหารชีวิต
อ่า
สำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์หรือไม่ท่อนจันทร์อะไรก็ตามที
ครับ อ่า
เพราะในเอกสารไม่ได้บอกไว้
แต่กลับมายึด
และราเมศวรก็ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์
อืม ครับ
ตามลำดับอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่า
จนกระทั่งโอรสของราเมศวรคือชื่อรามราชา
อ่า
เป็นครองราชย์พระเจ้าแผ่นดินทีนี้ก็ถึงทีเจ้านครอินทร์จากสุวรรณมา
ครับ
จับรามราชาเข้าไปอยู่ประทากูจามประหารชีวิตเรียบร้อย
ยึดอำนาจ
ขึ้นเป็นกษัตริย์เป็น เจ้านครอินทร์นะครับ
อ่า
พอเจ้านครอินทร์สวรรคต เจ้าอ้ายเจ้ายี่มาแล้วโอรสของเจ้านครอินทร์มาสู้กันรูปเขียนโครงภาพพระราชพงศาวดารเขียนสมัยรัชกาลที่ห้านายเทศเขียนเจ้าอ้ายเจ้ายี่ชนช้างกันเนี่ยชนช้างอยู่เนี่ย
อ่า ก็สู้กัน อ่า
ตรงเนี้ยตรงสะพานป่าทาน
อืม
ถนนสายนี้นะครับเนี่ยถนนจากเนี่ยไปหลังของยันชัยไปเนี่ยเนี่ยถนนสายหน้าบางตาเนี่ยเข้าไปถึงปั๊บถึงสี่แยกหน้ามูนนะตรงวัดมหาธาตุราบูรณะนั่นแหละสะพานถ่านสะพานป่าถ่าน
อืมใช่ใช่ ตรงนั้นแหละ ครับก็รบกัน
ก็มีแหล่งค้าถ่านเขาขายถ่านนะครับที่เรียกว่าสะพานป่าถ่านเพราะขายถ่านยังไม่มีไฟฟ้าใช้ยังไม่มีแก๊สใช้นะครับ อ่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการ สงครามภายในการแย่งชิงอำนาจกันภายในเป็นเรื่องของเครือญาติทั้งนั้นนะครับไม่ใช่คนอื่นยกทัพมาไม่ใช่นะครับ
อืม เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง